สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมม็อบครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Money Hero นะครับแล้วก็พบกับรายการหุ้นกราฟสวยครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ สามสิบ ตุลานะครับ พอดีเมื่อคืนนี้ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าฝนตกแรงมากแล้วก็เสียงฟ้าร้องดังมากครับ คิดว่าเสียงรบกวนน่าจะเยอะก็เลยอ่ะ เดี๋ยวตื่นมาทำตอนเช้าให้แล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็คัดหุ้นมาได้นะเก้าตัวนะครับ ตั้งแต่ เอ็ม แอล นะฮะลงมาถึง Planet นะครับ ส่วนหุ้นเก่าเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ มีตั้งแต่ บี ที เอส นะครับถึงแทนนะฮะแล้วก็ มี เซ็ต ห้าสิบ ด้วยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ วันนี้ก็มาในรูปแบบของการอัดมือถือเช่นเคยนะครับ มาดูตัวแรกกันก่อนครับ ตัว เซ็ต ห้าสิบ นะครับ เอส ห้าสิบ แซด ยี่สิบสี่ นะฮะ ตัวนี้ ดูจังหวะนะ คือมันวิ่งลงมาละนะวิ่งลงมาถึงประมาณ เก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ แล้วก็เริ่มมีเด้ง แต่ว่าภาพรวมของตัว เซ็ต ห้าสิบ ยังเป็นขาลงในคลื่นย่อยชุดนี้นะครับ อาจจะลงมาได้ลึกนะ อาจจะลงมาถึงโซนประมาณเนี่ย เก้าร้อยเก้า เก้าร้อยสิบ นะครับ หรือว่าอาจจะกลับตัวก่อนที่จะลงมาถึงตรงนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่คลื่นย่อยนะครับ ใครที่เทรดคลื่นย่อยต้องโฟกัสหน้า short ถ้าราคายังไม่ทะลุ เก้าสี่สอง นะฮะ เด้งขึ้นมาก็ยังโฟกัสหน้า short อยู่นะครับ เหมือนแผนที่ให้ไปเนาะ เด้งขึ้นมาที่ประมาณ เก้าสามห้า นะฮะ แล้วก็ถ้า short ลงมาก็จะได้กำไรประมาณ ห้า จุดถึง หก จุดนะครับ ส่วนวันนี้ตอนเช้านะ ถ้าเด้งขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็ยังมองหน้า short อยู่ครับ มีโอกาสที่จะลงนะฮะ ยังไม่มี price action กลับตัวใดๆในช่วงนี้นะครับ ใครที่เล่น ที เฟก ก็ตอนนี้โฟกัสหน้า short จะได้เปรียบนะครับ ทีนี้ไปดูทางฝั่งของตัว อ้าวเดี๋ยวนะ มา เอ็น บี เอ ซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ทีนี้มาดูในฝั่งของตัว หุ้นกันบ้างครับ หุ้นที่เราดูกันเมื่อวานนี้นะฮะ มี บี ที เอส นะ ตัวแรกนะครับ บี ที เอส เนี่ยยังอยู่ในช่วงการพักตัวครับ ตัวนี้ก็ยังเล่นต่อเหมือนเดิมได้นะฮะ ไม่ได้เสียทรงอะไรครับ ตัวถัดไปครับคือตัว ซี เซ็ต นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงที่ พักตัวเปิดโดดมาพักลึกไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่หลุดโลที่ประมาณ สี่จุดเก้าสี่ ก็ยังมองกลับขึ้นไปโซน ห้าจุดหก ได้อยู่นะครับสำหรับตัว ซี เซ็ต ตัวถัดไปครับ หก เอส ไอ ซี ที นะฮะ ตัวนี้ก็พักตัวเหมือนกันครับ เปิดโดดลงมาครับ หลังจากที่เบรกขึ้นไป test หกจุดสาม มันก็พักนะครับ ตัวนี้ stop loss จะอยู่ ห้าจุดแปด ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับ ถัดไปคือตัว พี ที จี ซี ครับ ตัวนี้กลับตัวในโซนล่างใช่ไหม มี price action กับตัวค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็เห็นไหม ยังไม่หลุด low คลื่นใหญ่นะครับ คลื่นศูนย์ของเขา low เขาอยู่ตรงนี้นะฮะ พอราคาไม่หลุด low เนี่ยทำให้ action กับตัวมีโอกาสสร้างฐานแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ได้นะครับ ก็กลายเป็น sideway ยักษ์ไปเลย ก็น่าจะรอนานอยู่นะกว่าจะไป สามสิบสาม บาทนะครับ ใครที่ชอบอาภาพใหญ่แบบนี้ก็สามารถวางแผนการเล่นแถวนี้ได้นะครับสำหรับตัว พี ที จี ซี ครับ ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวแทนนะฮะ ตัวนี้ ก็น่าจะเพิ่งพักตัวนะ เท่าที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ใน โซนล่างเหมือนกันคล้ายๆกับตัว พี ที จี ซี นะครับอยู่ในโซนล่างนี่คือกรอบล่างของเขานะฮะ กรอบบนอยู่ประมาณ สิบบาทห้าสิบ นะครับถ้าตรงนี้ขึ้นพักทะลุแล้วสร้างขาไม่หลุดโลมีโอกาสที่จะเบรกแล้วก็กลับไปด้านบนได้นะครับตัวนี้ก็ยังรอได้ครับ ทีนี้มาดูตัวใหม่กันบ้างตัวใหม่นะเริ่มตัวแรกคือ เอ็ม แอล นะฮะ เอ็ม แอล ตัวนี้ทรงจะโอ้โห คล้ายๆกับ คล้ายๆกับจะปั่นหน่อยนะ <laughs> stop loss ของเขาจะอยู่ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับตรงนี้ ศูนย์จุดหกสี่ ถ้าไม่หลุดมีโอกาสที่จะกลับไปโซน ศูนย์จุดแปดห้า ได้นะ อยู่ใกล้ๆคือลงมาตรงนี้สองรอบแล้วรอบแรกลงมาโดนแล้วก็เด้งขึ้นนะครับพอไปแปดห้าแล้วก็กดลงมา ลงมาโดนรอบสองก็เด้งขึ้นครับ คิดว่าวันนี้นะครับน่าจะวนเวียนอยู่แถวนี้ถ้าจะเอาจริงนะคือเราเห็นแล้วแหละว่ามันตีกรอบ sideway ตรงนี้นะครับที่ ศูนย์จุดหกสี่ กับ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับถ้าเขาจะเล่นกันจริงๆจะลากขึ้นมาจริงๆเนี่ยไม่ควรจะหลุด ศูนย์จุดหกสี่ นะครับควรจะวนอยู่แถวนี้ครับเราก็สามารถ วางแผนการเล่นในโซนล่างได้เพื่อลุ้นกลับไปขายในโซนบนก็คือ ศูนย์จุดแปดห้า นั่นเองครับ ถัดไปนะครับจะเป็นตัว InTouch ตัวหุ้นใหญ่มานะวันนี้ InTouch มี price action กับตัวครับหลังจากที่เขาย่อในขาขึ้นนะ คือตัว InTouch เนี่ยต้องบอกว่า โลของเขานะครับมันอยู่ไกลมากเนี่ยเก้าสิบบาท นี่คือโลหลักของเขานะครับเป็นคลื่นหลักอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งขึ้นมาเลย หลังจากวิ่งขึ้นมาเจอ Big Black เจอกลับตัว A shape นะครับลงมาสักพักหนึ่งก่อนจะหลุดร้อยบาทเนี่ยร้อยบาทที่เป็นทรงที่เป็นจุดเปลี่ยน spread เนี่ยเขาเริ่มมี Divergence นะครับ Divergence ก็คือดูจากแท่งนี้ที่ทิ้งไส้นะครับ สองแท่งเลย ทิ้งไส้เสร็จปุ๊บดึงกลับเป็น เขียวเปิดโดดนะครับแล้วก็คลุมแดงก่อนหน้าด้วยก็เป็น engulfing ไปด้วยกลายเป็นว่ามี divergence หนักๆโซนนี้เราสามารถเลื่อน stop loss ขึ้นมาได้แล้วเราก็เริ่มเทรดตัวนี้ได้นะครับ เริ่มวางแผนการเล่นตัวนี้ได้ ถ้าเป็น divergence มันจะเด้งขึ้นแรงๆแล้วพักตัวไม่หลุด low ครับและจะกลับไป test high ได้ในที่สุดนะฮะถ้า divergence ตัวนี้มันไม่ false นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ stop loss จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามบาทนะครับสำหรับตัว InTouch ครับถ้าไม่หลุดมีโอกาสกลับไปโซนหนึ่งร้อยสิบสี่บาทครับ ตัวถัดไปนะครับจะเป็น global global เนี่ยดึงแรงมากนะเมื่อวานนี้นะครับเราจะเห็นว่าภาพใหญ่เห็นไหม ภาพใหญ่เป็นขาขึ้นนะครับภาพใหญ่ตรงนี้ divergence เลยแล้วก็เด้งแรง ขึ้นพักขึ้นพักขึ้นแล้วก็พัก พอลงมาถึงโลนะครับที่เป็น โลสำคัญของเขาแล้วกันเป็นคลื่นใหญ่นะฮะเขาก็มีการดึงกลับค่อนข้างแรงครับไปปิด สิบห้าจุดแปด ปิดแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะไปต่อถึงสิบเจ็ดบาทนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ไปเลยอาจจะ พักตัวก่อนนะแล้วค่อยวิ่งนะครับ เพราะว่ามันดึงแรงมากๆเมื่อวานนี้ทีนี้มาดูจุด stop loss กันนะฮะ stop loss ของตัว global เนี่ย จะใช้ไว้ที่แท่งเขียวตรงนี้เลยนะครับ สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะฮะ ห้ามหลุดแนวนี้ ถ้าหลุดแนวนี้ก็มีโอกาสหลุดโลคลื่นใหญ่ครับ แต่ถ้าไม่หลุดนะครับ มีโอกาสที่จะสร้างฐานและกลับไปโซน สิบเจ็ด บาทนะครับ ตัวถัดไปเป็น ที เค เอ็น นะ ที เค เอ็น ก็ พักตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ให้มองคล้ายๆกับ Global ครับ เป็นการเล่นในคลื่นใหญ่นะครับ โซนนี้โซน เก้า บาท คือฐานของเขา วิ่งขึ้นพักขึ้นพักแล้วก็ขึ้นนะฮะ แล้วพอลงมา สักโซนใกล้ๆ สิบ บาท เริ่มมี Divergence สามคลื่นเลย หนึ่ง สอง สาม นะฮะ แล้วก็เด้งแรงไปยังขึ้นไป New High หลังจาก New High เสร็จปุ๊บย่อลงมาครับ ย่อลงมาถ้าไม่หลุดโซน สิบ บาทนะฮะ ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปครับ Price Action กับตัวในช่วงนี้ของตัว ที เค เอ็น นะ ตอนนี้มีแค่ doji นะครับ ยังไม่ได้กลับตัวแรงๆอะไรเท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้ มีแค่เขียวเปิดโดด แต่ว่ามันมันเป็นเขียวไม่ได้ไง มันกลายเป็น doji นะฮะ คิดว่าน่าจะยังพัก ได้อีก แต่ว่าไม่น่าจะหลุด สิบ บาทนะครับ มันเป็นหุ้นย่อในขาขึ้น ถ้าไม่หลุด สิบ บาทยังไงก็มีโอกาสวกกลับครับ แนวต้านประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ มันกำลังอยู่ในช่วงย่อพอดี ถัดไปนะครับ เน็ก เน็ก ก็เป็นตัวย่อเหมือนกันนะ เนี่ย ภาพใหญ่นะครับ ดูภาพใหญ่เขาก่อนนะ โซนนี้นะครับ Divergence เด้งพักตัวนะครับ พักตัวแค่น่าจะ ประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ Fibo นะ แล้วก็ดึงกลับขึ้นไป New High แต่ว่าโซนนี้ถือว่าพักตัวค่อนข้างลึกครับ ช่วงตรงนี้นะครับ พักตัวไม่มี price action มันก็เลยไม่สามารถกลับไป test high ได้เนาะ แล้วก็ลงมาลึกเลยนะครับ น่าจะพักตัวประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Fibo ถ้าตีจาก low ไป high นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ เกิดการกลับตัวครับ เดี๋ยวพาไปดูการกลับตัวใกล้ๆนะฮะ นี่ฮะ การกลับตัวใกล้ๆของตัว เน็ก นะครับ จะมีลักษณะของการเกิด Divergence นะครับ หลุด low แล้วดึงกลับแรง แล้วก็มี engulfing ตามมานะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในการกลับตัวครับ แต่ว่าจะวิ่งต่อเลยไหม อันนี้ไม่รู้นะฮะ อาจจะพักตัวแล้วค่อยวิ่งนะครับ หรือว่าอาจจะวิ่งต่อไปเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ stop loss จะอยู่บาทสองสตางค์นะครับ ส่วนแนวต้านจะอยู่โซนไกลเลยบาทห้าสิบสตางค์นะครับ แนวต้านของ เน็ก ถัดไปครับคือตัว เอส อี ไอ ตัวนี้ก็ดึงแรงเหมือนกันนะครับ เป็นหุ้นที่อยู่ในโซนล่าง โซนกลับตัวด้านล่างนะครับ มีโอกาสที่เขาจะวิ่งกลับขึ้นไปได้ ในอนาคตนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่า ราคาเนี่ยมันเพิ่งเกิด divergence ตรงนี้นะครับ ลงเด้งลง แล้วก็มีเขียวเปิดโดดขึ้นมา มีโอกาสที่เขาจะพลิกเลย อาจจะขึ้นมา make lower high เลยนะครับ ที่โซนประมาณ ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด แล้วก็พักตัวแล้วก็ไป หรือนะฮะ อีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะ ย่อก่อน เจอ lower high แล้วแบบขอย่อก่อน แล้วค่อยเลือก new high ทีหนึ่ง ก็ มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองนะครับ แล้วก็โอกาสที่ สาม ก็เป็น ลักษณะของ การเด้งหลอกครับ ไม่ผ่าน lower high แล้วก็เกิดเป็น hidden divergence ด้านบน แล้วราคาก็ร่วงหลุด low นะครับ อันนี้ก็เกิดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องตั้ง stop loss ไว้ทุกครั้งนะครับ มีโอกาสได้ต้นเทรนก็จริง แต่มีโอกาสที่ราคาจะหลุด low เหมือนกันนะครับ stop loss ของตัว เอส อี ไอ ตอนนี้จะอยู่ที่ low สุดเลย low คลื่นศูนย์ สี่จุดหก นะฮะ ส่วนแนวต้านแนวต้านใกล้ๆนี้ครับประมาณ ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด นะครับ คือถ้าเขาผ่านได้ก็มีโอกาสไป test โซนประมาณ หก บาท เก้าสิบ ตังค์นะค่อนข้างไกลนะครับต้านที่ สอง ถัดไปนะครับจะเป็น เอส ที เอ มีแต่ คลื่นใหญ่นะช่วงนี้ ตลาดมัน ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ดูคลื่นใหญ่ไปนะมาดู เอส ที เอ ภาพใหญ่ก่อนนะครับ ภาพใหญ่ของ เอส ที เอ เป็นขาขึ้นนะ เราจะเห็นว่า low เขายกมาเรื่อยๆนะครับเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน New High พักตัวคลื่นใหญ่นะฮะ New High พักตัว New High พักตัว นี่คือคลื่นใหญ่ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นการย่อตัวลงมารอบนี้เนี่ย low ในคลื่นใหญ่ จะอยู่ที่โซนประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า สิบเจ็ดจุดหก ประมาณนี้นะครับ นี่คือ low คลื่นใหญ่ แต่เราไม่ต้องไป stop ตรงนั้นก็ได้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย มันมีการกลับตัวนะครับของอตัว price action เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าโซนล่างเห็นไหมโซนนี้ มีการดึงนะครับ มีการดึงทำ divergence นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เห็นชัดเจนเนาะตัวนี้ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ เป็นเขียวเปิดโดด เปิดโดดไปได้ไกลมากด้วยนะครับ ก็เริ่มมีการกลับตัวแล้ว เราสามารถวาง stop loss ไว้ที่ สิบเก้าจุดห้า นะครับ โซนที่เป็นการกลับตัวล่าสุดตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็ อาจจะรอนานหน่อยนะ กว่าจะกลับไปแนวต้าน ยี่สิบห้า บาทเนี่ยนะ อาจจะรอนานหน่อย แต่ว่ามีโอกาสไปถึงครับ เพราะว่ามันมี price action กลับตัวแล้ว มันมี pattern กลับตัวแล้วนะครับ อาจจะมีพักตัวอีกหน่อยแล้วค่อย new high เป็นขึ้นพักทะลุนะครับ แต่ก็เหมาะกับคนที่ไม่ชอบเล่นสั้นนะฮะ เหมาะกับคนที่ชอบเล่นภาพใหญ่นะตัว เอส ที เอ ถัดไป ไปดูตัว บลานะครับ ใกล้หมดแล้วนะอีกสามอีกสองตัวนะครับ มีบลาแล้วก็ Planet นะฮะ ตัวบลาเนี่ยเทรนด์เป็นขาขึ้นชัดเจนครับ ดูภาพแบบนี้เห็นชัดเจนเนาะ แล้วก็ล่าสุดนะฮะตอนนี้ เขาพยายามจะขึ้นต่อนะเท่าที่เห็นนะฮะ ดูทรงเขาแล้วเริ่มยก low นะครับ high อยู่ที่เดิมนะ ทรงเริ่มยก low ละ มีเขียวขึ้นมาละ ลุ้น new high ได้ต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นโครงสร้างราคาที่อยู่ในช่วงการพักตัวครับ เวลาจะขึ้นก่อนขึ้นมันก็ต้องพักตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็พอมันพักเสร็จมันเลือกข้างดันขึ้นมันก็จะไปได้ไกลนะฮะ อันนี้ก็พักตัวเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่นะฮะ แต่ว่ามีโอกาสขึ้นครับ เพราะว่าดูทรงแล้วดู big white แล้วนะฮะ น่าจะผ่านแนวต้านได้ stop loss ของบลานะครับจะอยู่ ยี่สิบสามบาทสี่สิบนะฮะ ถ้าไม่หลุดมีโอกาส new high ครับ ถัดไปคือตัว Planet ครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้เราน่าจะเคยเล่นกันมาแล้วช่วงหนึ่งนะ Planet นะฮะ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อันนี้ผมอัดผ่านมือถือนะก็อาจจะ ไม่คล่องเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยล่วงหน้านะ <laughs> อ่ะ Planet นะครับ เหมือนจะเคยอัปเดตไปแล้วช่วงหนึ่งเนาะช่วงที่พักตัวนะครับ ส่วนนี้เขาย่อไม่ลึกเท่าไหร่แล้วเขาก็ไปเลยนะครับ ล่าสุดตอนนี้มาที่ หนึ่งจุดห้าสี่ ครับ ในคลื่นย่อย สามสิบ นาทีก็ ค่อนข้างสวยนะครับ Planet มันเป็นคลื่นของเขานะครับ ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ stop loss ล่าสุดใน time frame สามสิบ นาทีอยู่ที่บาท สี่สิบห้า สตางค์นะฮะ นี่คือ stop ล่าสุดของเขานะครับ แนวต้านมีโอกาสไปโซนประมาณบาท เจ็ดสิบ เป็น lower high ในอดีตนะครับ ตอนนี้พักตัวอยู่ที่บาท ห้าสิบสี่ ครับ ถ้า เกิดว่าวันนี้นะครับ หรือว่าใน week นี้แล้วกัน ไม่เกิดเป็นแท่งแดง Big Black กดต่ำลงมาต่ำกว่าบาท สี่สิบห้า มีโอกาสเขาจะไปต่อครับ แต่ถ้าเกิด Big Black นะครับ ต่ำกว่าบาท สี่สิบห้า เมื่อไหร่นะครับ อันนี้จะเป็น A shape ก็มองว่าจบรอบคลื่นย่อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นระวัง stop loss ไว้ตรงนี้นะครับ เป็น stop loss ระยะสั้นครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดที่คัดมาฝากกันในวันนี้ โอ้โห อิ่มเลยนะฮะ หลายตัวมากครับวันนี้ มีของเดิมด้วย มีของใหม่ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูทรงกันว่า ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมมองตัวไหนน่าจะไปไวสุดนะนะ มุมมองของผมนะฮะ ตัวที่คิดว่าจะไปไวสุดนะครับ จาก เก้า ตัวที่คัดมาเนาะ ก็ไอตัวที่ยังแรงอยู่ก็จะเป็น เน็ก นะครับ เท่าที่ดูนะ แล้วก็ InTouch เนี่ยมีการกลับตัวแล้วนะครับ น่าจะพุ่งได้ต่อนะ ถ้าตลาดกลับมาดีวันนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ Planet ครับ อยู่ในช่วงขาขึ้นครับ น่าจะไปไหวนะครับ นี่ก็เป็น สาม ตัวที่คัดมาฝากกันนะครับ อ่ะ ไม่ใช่สิ ที่คิดว่าจะไปไวที่สุดแล้วกันนะครับ ในวันนี้ครับ ใครชอบตัวไหนก็เก็บเข้าสลิดลองแผนการเล่นในช่วงเช้าได้เลยนะครับ แล้วก็ลืมไม่ได้เลยนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือทองคำครับ เดี๋ยวผมวิเคราะห์ทองคำช่วงท้ายแล้วกันนะฮะ มาดูฝั่งของทองคำนะครับ นิวไฮมาได้สำเร็จนะ คือแผนที่ให้ไปเนี่ย ถ้าเจอ price action ใช่ไหม ตั้งแต่โซนประมาณเนี่ยฮะ โซนประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้าเจอ price action ให้มองหน้า sell นะครับ แต่ปรากฏว่าไม่มี price action เลยครับ กลายเป็นฟอร์มตัวเพื่อขึ้นนะฮะ ตรงนี้นะครับ พอราคาขึ้นมา test แนวต้านเนี่ย ใกล้ๆแนวต้านเนี่ย กลายเป็นพักตัวฟอร์มตัวแล้วก็เกิดเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็วิ่งขึ้นเลยนะครับ เบรกประมาณ สองเจ็ดสี่สาม แล้วก็วิ่งขึ้น ผ่านแนวต้านขึ้นย่อยไป ทีเนี้ยไป test แนวต้านขึ้นใหญ่ครับ แนวต้านขึ้นใหญ่ก็ไม่มี price action เลยนะครับ เนี่ยพักตัวครับ พักตัวมันรอบนี้นะพักตัวทำเป็นแบบ sideway นะครับ sideway down แล้วก็มีแท่งสัญญาณโผล่ขึ้นมาที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นแท่งสัญญาณโผล่มา แล้วก็วิ่ง new high ไปเลย นะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าจะ sell แนวต้านให้รอ price action สวยๆซะก่อนนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มีเราจะได้ไม่ติดดอย เราจะได้ไม่ต้อง cut นะครับ สรุปแล้วมันไม่มีนะ ก็เป็นขาขึ้นครับ ตอนนี้นะครับตัว เนี่ยตัวทองคำก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ แล้วก็ในคลื่นย่อยนะครับ low ล่าสุดนะที่ไม่ควรหลุดนะครับ โซนประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ นี่คือ low ล่าสุดของเขา ถ้าย่อมาไม่หลุดก็จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ จังหวะในการเล่นก็ปล่อยเขาย่อครับ ปล่อยเขาย่อมาเลย แล้วก็มี price action engulfing แล้วค่อยเล่นนะครับ ฝั่ง buy ได้เปรียบนะฮะ ย่อมามี price action แล้วค่อยเล่นนะครับ จุดนี้ก็ย่อมามี price action แล้วค่อยเล่นกลับนะครับ โอเค นี่ก็เป็นแผนทองคำล่าสุดที่ฝากไว้ให้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมมาจนจบครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Money Hero ด้วย แล้วพบกับหุ้นกราฟสวยได้ใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ